อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืมก็ช่วงนี้ก็ <coughs> กำลังฮิตพี่น้อง <laughs> กำลังฮิตเลยนี่ข้าวงามๆนี่กำลังฮิต อืมนี่ก็โอ้ยนี่พี่น้อง เป็นตาเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ทำนามาทั้งปีนี่มามาเจอแบบนี้เนี่ยโอ้ยเสียดายอีหลีพี่น้อง เพราะว่า มันมันบ่ได้ข้าวเด้นี่พี่น้อง มันบ่ได้ข้าว อืม มันกลายเป็นเม็ดลีบเม็ดดำ อืมแล้วก็รถเกี่ยวก็ถ้าสนิทแบบนี้ก็ รถเกี่ยวมันก็ มันบ่ได้เกี่ยวหมดเด้พี่น้อง อืมมันก็เกี่ยวเอาแต่ยอดยอด ยอดยอดมันนั่นแหละเออส่วนข้างล่างเนี่ยมันก็เกี่ยวบ่หมดคือจั่งฝั่งนี้ นี่พี่น้องฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้มัน มันเพราะว่าเวลาข้าวมันล้มมันมีสูงมีต่ำแม่นบ่ ไอ้ที่สนิทน้ำก็สนิทไอ้ที่ไม่สนิทก็ไม่สนิท มันก็เกี่ยวเอาแต่กลางๆนะยอดๆมันน่ะพี่น้องพอเกี่ยวเอาแต่กลางๆยอดๆมันนี่ ลำพังนี่พี่น้องลำพังนี่รวงข้าวมันก็เล็กอยู่แล้วแม่นบ่ แถมยังเม็ดไม่เต็มอีก แล้วก็ดันมาเจอไอ้ มาเจอไอ้รถเกี่ยวเกี่ยวให้ไม่หมดอีกก็ยิ่งเสียหายพี่น้องอืมก็ยิ่งเสียหาย อืมส่วนสำหรับไผที่บอกว่าโอ้ยล้มก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันงอขึ้นมาเองก็แม่นพี่น้องเดี๋ยวมันงอขึ้นมาเองแต่แนวใดก็ ยังไงยังไงมันก็ มันก็สู้ข้าวตั้งไม่ได้นะพี่น้อง อืม ส่วนคลิปนี้นี่สิมาพูดถึงเรื่องน้ำพี่น้องน้ำ น้ำนี่มีส่วนสำคัญนะพี่น้องมีส่วนสำคัญกับต้นข้าวเด้ อืม ข้าวจะล้มหรือไม่ล้มนี่น้ำก็มีส่วนสำคัญ อืม เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวนี่พี่น้องข้าวนี่มันไม่ใช่พืชน้ำอืมเพราะฉะนั้นนี่ เวลาน้ำนี่เวลาน้ำน้ำท่วมมันนี่ มันจะยืดตัวเด้พี่น้อง มันสิยืดโตจะยืดตัวหนีน้ำ <coughs> อืมแม่นบ่ เพราะว่าอะไรเพราะมันก็กลัวตายแหละเนาะ อืมพอมันยืดตัวปั๊บนี่ มันก็จะทำให้ต้นข้าวนี่สูงพี่น้อง อืมพอมันสูงปั๊บแม่นบ่ พอมันสูงปั๊บนี่บวกกับช่วงนี้นี่ข้าวมันเริ่มถอดรวงอืม ข้าวมันเริ่มถอดรวงแล้วทีนี้ พอข้าวมันต้นสูงแล้วเดือนไอ้ตุลาพฤศจิกานี่น้ำมันแห้งพี่เนี่ยอืมเห็นบ่นี่น้ำมันเริ่มแห้งเริ่มลด บวกกับลมมาอีกทีนี้ ไม่พี่น้องก็คิดเบิ่ง เพราะว่ามันไม่มีอะไรพยุงต้นข้าวไงพี่น้องมันบ่มีหยังมาพยุงต้นข้าว มันก็ทำให้มันล้มพี่น้อง อืมเพราะฉะนั้นนี่เฮาเฮ็ดนานี่ถ้าเป็นไปได้นะพี่น้องน้ำเนี่ยอย่าเอาไว้หลายบ่ต้องเอาไว้หลายดอก อืมเพราะว่าเอาไว้เยอะมันก็ไม่มีประโยชน์พี่น้อง มันก็บ่มีประโยชน์ อืมเอาเราเอาไว้แค่ควบคุมวัชพืชเฉยๆพอเราควบคุมวัชพืชได้แล้วเนี่ยพี่น้องเป่งน้ำออกอืมเป่งน้ำออกเลยอืมเพื่อไม่ให้ต้นข้าวมันสูง อืม ถ้าเป็นไปได้ครับพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ก็คือไอ้ตัดนี่แหละ ตัดต้นข้าวนี่แหละ อืม ตัดต้นข้าว ตัดใบข้าวนี่แหละ อืม ช่วง ช่วงเดือนสักกลางเดือนนะพี่น้อง กลางเดือนไอ้กลางเดือนสิงหาจนถึงปลายเดือนสิงหา เอ้ย แมน อืม ปลายเดือน กลางเดือนสิงหาจนถึงไอ้ปลายเดือนสิงหา อืม อย่างช้าสุดก็ต้นเดือนกันยาพี่น้อง อืม แต่ถ้าเดือนกันยานี่บ่จำเป็นก็บ่อยากให้ตัดปานใดพี่น้อง อืม ไอ้แต่สำหรับไอ้คนที่บอกว่า โอ้ ตัดไอ้กลางเดือน กลางเดือนสิงหาจนถึงไอ้ปลายเดือนสิงหาก็ล้มคือเก่าเพิ่นว่า เอาอย่างซี่พี่น้อง ถ้ามันล้มน่ะ พี่น้องไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง อืม ตัดแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ย ลองเบิ่งพี่น้อง มันสิล้มบ่ อืม เพราะว่านาของใครหรือว่านาไหนไอ้ที่มัน มันดีอยู่แล้วนะพี่น้อง ถ้าเราตัดปุ๊บแล้วเราใส่ปุ๋ยบำรุงมันนี่ มันก็เหมือนไม่ได้ตัดนะพี่น้อง มันก็เหมือนไอ้เป็นการเพิ่มการเจริญเติบโตให้มันอีก อืม เราต้องอันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราตัดต้นข้าวเพื่อที่จะควบคุมพี่น้อง เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้ต้นข้าวมันสูงเด้ อืม แม่นบอ พอเราตัดควบคุมแล้วปุ๊บนี่ เราไปใส่ปุ๋ยมันก็เหมือนเพิ่มอะพี่น้อง มันก็เหมือนไอ้เพิ่มการเจริญเติบโตให้มันเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วมันก็ต้นสูงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี่ถ้าข้าวผู้ใดหรือว่านาใครที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะ คือจังหน้านี่มันเป็นนาน้ำนี่ มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว อืม ถ้าเราอยากควบคุมไม่อยากให้ข้าวมันล้มเนี่ยก็คือตัดช่วงไอ้กลางเดือนสิงหาจนถึงปลายเดือนสิงหาเนี่ยตัดแล้วก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง อือ รอใส่ปุ๋ยรับรวงทีเดียวเลย อือ รอใส่ปุ๋ยรับรวงทีเดียว อืม ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเอาเทคนิคนี้ไปดู เพราะว่าหลักๆอ่ะสาเหตุหลักๆแล้วนี่ที่ข้าวมันล้มนี่ ปัจจัยหลักก็เหมือนที่ผมบอกแต่ละคลิปแหละ คือมันมาจากข้าวนี่ต้นมันสูงพี่น้อง อืม มันมาจากสาเหตุข้าวต้นสูงอย่างเดียวเลย อืม แม่นบ่ ส่วนพวกน้ำพวกลม พวกปุ๋ย พวกหมอกอะไรพวกนี้มันก็เป็นสาเหตุรอง อืม ถ้าเราควบคุมเรื่องไอ้ต้นข้าวสูงได้นี่ ปัญหาข้าวล้มนี่ ไม่มีพี่น้อง ถึงมีก็มีน้อยพี่น้อง อืมกะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ปีหน้านะพี่น้องพิจารณาดูปีหน้านะลองปรับเปลี่ยนลองแก้ดูพี่น้อง อืม ปีนี้ล้มก็ไม่เป็นไร อืม ปีหน้าเราต้องแก้ตัวใหม่พี่น้อง ลองลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง อืม เพราะว่าไอ้นาแต่ละพื้นที่นาแต่ละโซนมันก็บ่คือกันเนาะ อืม ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูพี่น้อง อืม เพราะว่าถ้าข้าวมันล้มแบบนี้แล้วนี่ โอ้ย เสียหายพี่น้อง ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็เขาพูดว่าอะไรนะ ยับคลั่ง <laughs> แม่นบ่ โอ้ ยับคลั่งแล้วครับว่า เออ แบบนี้นะไม่ได้เด้พี่น้อง มันอาจจะได้ครึ่งนึงนั่นแหละ เพราะว่านี่เห็นบ่ มัน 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 โอ้ มันสนิทเลยนะพี่น้อง อืม ถึงมันงอก็งอได้แต่ไอ้ตัวบนๆนั่นแหละ ไอ้ตัวล่างมันก็งอไม่ค่อยได้หรอก อืม เผลอๆก็ใบแช่น้ำเน่าอีก อืม นี่แหละ มันข้าวล้มอ่ะ มัน มันมีแต่ข้อเสียพี่น้อง ข้อดีบ่ค่อยมีดอก อืม อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย มาบ่นไปเรื่อย เออ เพราะว่าช่วงนี้กำลังฮิตเลยนี่ อืม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ